เปิดหน้าช่างภาพหมากคิมในวันสวมแหวน วี ไอ พี จนว่าที่เจ้าสาวยังขอบคุณ ยังคงถูกพูดถึงกันอยู่ตอนนี้สำหรับข่าวดีของสองพระนางหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายนั้นได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานสุดน่าอิจฉากลางวิวหลักล้าน กับสถานที่ในฝันของใครหลายๆคน เพราะทั้งคู่นั้นไปประกาศแต่งงานไกลถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยทีเดียว และยังเป็นที่ทราบกันดีอีกว่าทั้งสองคนนั้นยังมาเปิดภาพสุดพิเศษให้แฟนๆได้ชมกันอีก โดยแต่ละภาพนั้นสื่อออกมาได้อย่างทัชใจและสวยงามจริงๆเลยล่ะค่ะ หากย้อนไปในโพสต์ล่าสุดของหนุ่มหมากจะพบว่าภาพในคลิปวิดีโอที่หมากปริญออกมาโพสต์นั้นหนุ่มณเดชน์เป็นคนถือกล้องตลอดงานเซอร์ไพรส์อยู่นั่นเอง และหนุ่มณเดชน์กับสาวญาญ่านั้นก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นสักขีพยานของการขอแต่งงานครั้งนี้ของทั้งคู่อีกด้วย ทั้งนี้หมากปริญนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความขอบคุณณเดชน์และญาญ่าไว้อีกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับผมกับน้อง ขอขอบคุณมิตรภาพและความช่วยเหลือ ขอบคุณสำหรับน้ำใจ ขอบคุณที่มานั่งคุยกันยันเช้า ขอบคุณที่โตมาด้วยกัน ขอบคุณที่มาอยู่ในช่วงเวลาที่แสนพิเศษนี้ด้วยกัน คำว่าขอบคุณคงไม่พอ สำหรับครอบครัว พี่ๆ เพื่อนทุกๆคนที่คอยสนับสนุนและอยู่ในช่วงเหตุการณ์ของชีวิตขอบคุณที่ส่งเสริมให้เราได้มีวันนี้ครับ และในส่วนของคิมนั้นก็ได้ออกมาเผยข้อความซึ้งอีกว่า ยังคงรู้สึกเหมือนฝัน แต่คือฝันที่เป็นจริง มันพูดยากมากๆเลย โดยที่จะไม่ร้องไห้ เพื่อที่จะบอกว่าเรารู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ้ง ขอบคุณมากๆสำหรับการเตรียมการและพยายามทั้งหมดเพื่อทำให้วันนี้เป็นวันพิเศษ ขอบคุณที่รอและต้องซ่อนกันอยู่ในพื้นที่เล็กๆ เป็นเวลา สาม ชั่วโมง ขอโทษจริงๆ ขอบคุณที่จองโรงแรม ขอบคุณที่บินมาถึงสวิตเซอร์แลนด์ และขอบคุณที่เป็นช่างภาพ คอยถ่ายวิดีโอ คอยกำกับเพื่อเซอร์ไพรส์พวกเราสองวันสุดท้ายที่สวิตเซอร์แลนด์ เต็มไปด้วยช่วงเวลาที่แสนวิเศษ และมีความสุขที่สุดในชีวิตของเรา แค่คำขอบคุณไม่พอจริงๆ ขอบคุณพวกคุณทั้งสองคนด้วย ป๊อกและมากกี้ รักเสมอตลอดไปเรียกได้ว่าเป็นภาพที่งดงามและน่าประทับใจในมิตรภาพจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ